ในวันนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมสั่งงานตัว Mitsubishi พี แอล ซี รุ่น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็น ส่วนซอฟต์แวร์ที่เราใช้ก็จะเป็นตัว GX WORK 2 เดี๋ยวเราลองเริ่มเขียนโปรแกรม พี แอล ซี ที่เราใช้ก็เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู ส่วนรุ่นที่เราใช้เป็น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็น ภาษาที่ใช้ก็เป็นภาษา Ladder ก็เริ่มลองเขียนโปรแกรมกัน Input กำหนดให้เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ส่วน Output กำหนดให้เป็น วาย หนึ่ง ในบรรทัดที่สองก็จะ Input กำหนดเป็น วาย หนึ่ง ส่วน Output เรากำหนดเป็น Timer Timer ของ พี แอล ซี รุ่นนี้ก็จะใช้ได้ตั้งแต่ ที ศูนย์ ถึง ที สองห้าห้า แต่ตัวที่เราใช้ก็เป็นใช้ทั่วไป ก็จะกำหนดให้เป็น ที ศูนย์ K เท่ากับ สามสิบ ส่วนในบรรทัดต่อมาก็จะเอา output ตัว วาย หนึ่ง มา start ตัว counter ก็คือ ซี ศูนย์ ก็เพาตัวนี้ก็จะเป็นนับที่เพาขาขึ้น วาย หนึ่ง output ก็คือ ซี ศูนย์ K เท่ากับ สาม ส่วนอีกบรรทัดหนึ่งก็จะเป็นการ reset counter ก็จะเอา input เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ส่วนของ output ก็จะใช้คำสั่งตัว reset counter เมื่อป้อนโปรแกรมเสร็จแล้ว กด compile ต่อมาก็จะมาเป็นการใส่คอมเมนต์ เอ็กซ์ ศูนย์ เป็น start ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นตัว reset ส่วน output ก็พิมพ์ได้เลยครับ วาย หนึ่ง เป็น out หนึ่ง ครับ เมื่อเราป้อนคอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตรงนี้ยังไม่โชว์ เราต้องมาที่ View แล้วก็ คอมเมนต์ ครับ ตอนนี้คอมเมนต์ที่เราเขียนไปแล้วก็จะโชว์ขึ้นมา ก็จะ write โปรแกรมไปยัง พี แอล ซี Write to พี แอล ซี ครับ ก็จะเลือก main โปรแกรมกับ Parameter step มีทั้งหมด สิบห้า สเต็ป Execute ก็ write โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะมาลอง test โปรแกรมกัน เมื่อเรามาที่ Monitor Mode แล้ว กด เอ็กซ์ ศูนย์ on Timer ก็จะทำงาน เมื่ออตัว Timer ทำงานแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าตัว Output ก็จะมา Start ให้ตัว Counter ทำงาน ค่า C จะเท่ากับ หนึ่ง เมื่อกด on อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ค่า C ก็จะเท่ากับ สอง เมื่อ on อีกครั้งหนึ่ง C ก็จะเท่ากับ สาม เมื่อต้องการให้ตัวค่า C เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะทำการ reset ตัว counter โดยการกด เอ็กซ์ หนึ่ง ให้ on เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง on แล้ว ค่า counter ก็จะเท่ากับ ศูนย์ ก็จะลอง test อีกครั้งหนึ่งครับ ก็สังเกตสองอย่างก็คือตัว timer กับตัว counter ต่อมาก็จะ reset counter ตัวค่า counter ก็จะเท่ากับ ศูนย์ ครับ ในวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรม พี แอล ซี โดยใช้ตัวโปรแกรม GX WORK ทู